หาก่อนนะ มัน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  นี่ครับตัวที่สองครับพี่น้องครับ
หาไปวะ
ตัวนี้ยังไม่รู้
เว้น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีไทยไปด้วยกันครับผม มื้อนี้มาหาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อ หาหนูครับผม เบิ่งไม้ครับไม้กว้างๆเลยครับ ไม้กว้างๆครับกำลังค่ำแล้วครับ กำลังสิ หาโมงแรงแล้ว นี่ครับดักหนูครับ นี่ครับไม้ครับ ดักหนูครับ ไม้หนูครับมื้อนี้กว้างๆเลยครับทุ่งกว้างๆเลยครับ มากับป่าหนูสองคน ป่ากำลังหาอยู่ทางบนนี้ครับ เบิ้งเลยครับ หาอยู่หากินครับ กับไม้โล่งๆครับใหญ่ๆครับมื้อนี้ กับกับเหล็กครับผม นี่ครับกินมุนเบิดครับพี่น้องนี่ นี่ครับ มุนเบิดครับเบิ้งห้อยขวดครับนี่ ห้อยขวดรถครับ ว้าว มุนเบิดแล้วนี่ เบิ่งกันว่าสิมีแต้มบ่มื้อนี้ ปลาเขาเขาเจ้าครับนี่ครับ <coughs> ปลาเขาเขาเจ้า บ่เอาครับนี่ เต็มครับ นี่ เบิ่งครับ ติดตามผลงานกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ว่าใส่หนูไปแล้วเฮามายามครับผมมา มาพี่น้อง
ไป
เอาใส่ไปไหนนี่ มีไม้ไหม
ไม่ใช่เข้ามา อืม
เนี่ย อุ้ย
นี่ไง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อืม
มาแล้วปะ
ไม่ได้มา
ตัวแรกครับผม นี่ครับ อู้ปะ
เด็กแว้นบ่
เด็กแว้นเลย อย่าขี้ไต้
ดาวนี้ดาวนี้
ดาวนี่ไง
ดาวนี้
นี่ครับ มาแล้วครับ
อืม
ตัวแรกแหกมันครับผมพี่น้อง
อืม
ใส่สวยครับผม
เด็กแว้น
เด็กแว่นครับ ไว้ที่เดิมนี่นะฟ้า
ที่เดิมเลย อ๋อนั่นคิดใต้นะ
ที่ใต้อะ
ตอนแรกก็เนี่ย
แรกแหกมัน
เด็กแว้น
ใส่หลายครับวันนี้ครับ มันยี่สิบกว่าหลังครับ ให้ป้ามีถุงใส่ไหมนี่
ทั้งนั้น มีถุงไหม มัดไม้ เออตุ้มไม้นั่นเออน้ำไม้น่ะ
นี่เหรอ นี่เหรอ
เออไม้ นะเจอไหม
เอา ไม่แล้วปะ
ฮะ
ไม่แล้วไม่แล้ว โทรมานี่
ใครโทรมานี่ เจอวะเนี่ย
เจอแล้วครับ
หืม
มาแล้วพี่น้องมา
นี่
นี่ปะ
อุ้ย
เรารับโทรศัพท์ก่อน ปิดก็ได้ปิดก่อนก็ได้ให้ เห็นไหม ปะแล้วนี่
ครับลุย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงสด ครับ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 
อุ้ยเลือดอาบเลยครับตัวนี้ครับ
ใส่หนูไว้จ้ะนะ ใส่ดูใส่ดูแป๊บนึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวโทรหา
นี่ครับตัวที่สองครับพี่น้องครับ
โอ้ เลือดอาบเลยวะ
นี่ครับเลือดอาบเลยครับ ทาผาจังเลยนะ เราทานี่ก่อนปะ มันดื่มเลือดนะเอายิงยังไม่ยิงยังไม่ทาเลยเอา
โอ้ทาง เริ่มเลือดอ่ะ อืมเอา
ทาก่อนเนาะ โอ้เฮ้ย มัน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 
อืม
อืม
อาบเลือดอาบด้วยเลือดป่ะอาบ
อาบเลือดก่อนอาบเลือดตอกด้วยเอา
อืมสุด สุดใครนี่
สุดเสียรันนี่ฟ้านี่ อาบเลือดก่อน นี่ไงนี่ปลาตัวนี้
ได้ไหม
ย้ายดีกว่าเลือดเต็มเลยตรงนี้
เออเออ
อุ้ยปลา
อืมไหน
มาแล้วมาแล้ว
เอาไป
มาแล้วครับมาแล้วครับ ติดแล้วปะ นอนเอ็งๆเลย
ใส่ไหนนี่
นี่ใส่เดียวกันหมดเลยนี่
เด็กเว้นอ่ะ
กัน
อืม
นี่ครับ อืมตัวที่สามแล้วครับพี่น้อง อืม
มาโชว์หน่อย
ตัวที่สามแล้วครับ
อืม
โอเคครับ มันจะยังสวยอยู่
ดียามหนูใส่กับ นนพอดีเลย ย้อนยุคพอดีเลย
ยังสวยอยู่
โอ้เฉยเลยว่ะ
สวยปะ
อืม มันจะไม่หายช่วงนี้
อุ้ยปลามาแล้วนี่
อืม
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเห็นปะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไม่ไม่
นี่ นี่เอ็ดเลียดเลยครับพี่น้อง ใส่สวยครับนี่ครับ
กับซิ่งอันนี้กับซิ่ง
ครับซิ่งกันนี้ อื
อืม
เด็กแว่น เด็กแว่นครับพี่น้อง
อืมเด็กแว้น
นี่ นี่ครับ
อืม
สวยๆครับผม
ใส่ถุง
โอ้ไซส์เดียวกันหมดเลยป้า
<laughs>
ไซส์เด็กแว่น ป้ามีไฟแช็กไหม
ไม่มีเลย
ไปที่เดิมว่า เป็นแฟนหมดแล้วครับ
เฉย
มันจะเฉย
อืม พอละพอละ
เอาปลากลับไห
อืม
กลับไหนี่
เนี่ย
อุ้ย โอ้นี่เชือกปลานี่
ไหน
นี่นี่นี่ปลานี่ อุ้ยปลา
ไหน โอ้ย
ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่ตัวนี้
โอ้ยเชือกขาดวะเนี่ย
นี่ไงนี่
อืมไหน
นี่ นี่ นี่ครับโอ้โห นอนจมอยู่ครับนี่ ที่เด็ดเลยครับนี่ครับ อืม
ดีนะมัดเชือกไว้นะ
เชือกไว้พอดีเลยปลา แข็งกระดือเลยครับ
คิดแต่หัววันนะ
อืม ถือถือถือจะโดนแล้วครับนี่ แข็งกระดือเลยครับ
โอ้ นี่ได้ไซส์
ได้ใส่ครับได้ใส่ครับตัวนี้ครับ นี่ โอเคครับ
อืม
ไปที่เดิมนะป้าเนาะ
อืมที่เดิม
โอเคครับพี่น้องครับ ยำหนูยังมื้อเช้าครับผม มื้อเช้านี่บ่ได้บ่มีแต้มไหมครับซีวีครับ ได้แต่เมื่อคืนนี่ครับหกตัวครับ นี่ครับ จัดจานเลยครับ หกตัวครับเมื่อคืนนี่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับกับทีมงานวิถีไทยไปด้วยกันครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ